ผู้จัดการหนุ่มกะลาโพสต์ล่าสุด ฟาดแรง ลั่น เหยียบเขาให้จมดิน จากกรณีที่ทางด้านพี่ชายหนุ่มกะลาโพสต์แซะน้องสะใภ้จูนเพ็ญชุลีอีกแล้ว หลังได้ออกมาแชร์โพสต์ของหนุ่มกะลาที่เขียนว่าหนุ่มกะลายังมีคนดูคอนเสิร์ตทางร้านไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใด ซึ่งทางด้านพี่ชายหนุ่มกะลาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณครับที่รักในผลงาน ไม่ใช่รักเมียศิลปิน เพราะเมียไม่ได้มีเพลงให้ฟังนะ ล่าสุดทางด้านผู้จัดการหนุ่มกะลาโพสต์ล่าสุด รถทัวร์มาพร้อมจอดมาก โดยได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ยามเหนื่อย ยามท้อ ยามทุกข์ใจต่างๆ นานา ก็เดินมาขอกำลังใจจากเขา ยามเขาล้มก็พร้อมใจกันตั้ง status เหยียบหัวใจเหยียบอาชีพเขาให้จมดินกัน สนุก เฮ้อ